พี่คะ พี่เคยเห็นคนในรูปนี้ไหมคะ
ไม่เห็นนะ
พี่คะ พี่เคยเห็นคนในรูปนี้ไหมคะ พี่เตย
ไอซ์
ใครเหรอ
นี่พี่เตย แฟนเก่าหนูเองอะ
ไม่ไปไม่ได้เหรอ ไหนหนูบอกว่าหนูจะลืมเขาไง
พี่เตยมาทำอะไรที่นี่คะ
พี่จะมาทำอะไรมันก็เรื่องของพี่
พี่เตย พี่รู้ไหม ฉันยังพกแหวนคู่ของเราอยู่เลยนะ พี่ล่ะ พี่ยังพกอยู่ไหม ดูสิ เห็นไหม
หยุดทำแบบนี้เถอะไอซ์
ทำไมอ่ะ เพราะว่าฉันไม่ดีเหรอ หรือว่าฉันทำอะไรผิดอ่ะ
ไอซ์ไม่ได้ทำอะไรผิดหรอก แล้วไอซ์ก็ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น เรื่องของเราสองคนน่ะมันจบไปนานแล้วนะ มันกลับมาเป็นเหมือนเดิมไม่ได้แล้ว
แต่ไอรักพี่นะ
ไอซ์ไม่ได้รักพี่หรอก ไอซ์อย่าหลอกตัวเองสิ เราสองคนน่ะไม่ได้รักกันแล้ว พี่ไม่ได้รักไอซ์แล้วนะไอซ์
ไม่จริงอะ ตอนนี้พี่ก็แค่โกรธฉัน ฉันรู้ว่าเดี๋ยวพี่ก็กลับมาหาฉัน ใช่ไหม
พอเถอะไอซ์ ไอซ์ลองถามใจตัวเองดูดีๆนะ ว่าตอนเนี้ยไอซ์รู้สึกยังไงกันแน่
เด็กอะไรชอบป่วนอยู่เรื่อย แต่จะว่าไปก็น่ารักดีนะ ถ้าได้อยู่กับเด็กคนนี้นานๆ ก็คงจะดี คืนดีกันแล้วสินะ
คือว่า
งั้นต่อไปเนี้ย หนูก็คงกลับไปได้แล้วสิ เพราะยังไงเราสองคนเนี่ย มันก็ไม่เหมาะสมกันหรอก
ไหนพี่บอกว่าเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไปไง
พี่แค่พูดเล่นๆปะหนูจะจริงจังทำไมอะ
หนูขอร้องได้ไหม อยู่กับหนูคืนนี้เป็นคืนสุดท้ายได้หรือเปล่า แล้วหนูจะไม่มากวนพี่อีก หนูสัญญา ขอแค่คืนนี้คืนเดียว
หนูจะกลับไปหาเขาใช่ปะ ขอให้โชคดีนะ
พี่ จริงๆแล้ว
นอนเถอะ เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ไปส่ง
พี่หลับหรือยังอะ
ยังอะ
หนูนอนไม่หลับอะคืนนี้หนูขอนอนกอดพี่ได้ไหม
ถ้าวันไหนที่หนูเศร้าเนี่ย หนูกลับมาหาพี่ได้นะ พี่จะอยู่ตรงนี้เสมอไม่เปลี่ยนไป
หนูขอโทษนะ ที่ทำให้พี่เสียใจอะ
ไม่ต้องพูดเรามาใช้เวลาที่เหลือตรงเนี้ย ให้มันมีค่าที่สุดก็พอ หนู หนู
เจ้
เขาไปแล้วล่ะ เขาบอกว่าพ่อเขาอ่ะโอนเงินมาให้เขาแล้ว แล้วเขาก็ฝากนี่มาให้แกด้วย
เขาไปนานหรือยังอะ
สักพักแล้วล่ะ ทำไมแกชอบเขาแล้วไม่บอกเขาตรงๆล่ะเฟย์
ฮัลโหลค่ะป้าป๋า กำลังจะออกแล้วค่ะ ค่ะ รู้แล้วค่ะ
เรือจะออกแล้วครับ
โชคดีนะหนู พี่ชอบหนูนะ ขอโทษที่ไม่ได้บอกตรงๆ
หนูก็ชอบพี่นะ ได้ยินไหมว่าหนูชอบพี่ ชอบมากๆ
พี่ก็ชอบหนูเหมือนกัน
หนูชอบพี่กว่าอีก
พี่ชอบหนูมากกว่าอีก
หนูอะชอบพี่มากๆเลย
พี่อะชอบหนูที่สุดในโลกเลย พี่ชอบหนูสุดๆไปเลย
หนูชอบพี่มาก กว่าจะพูดได้ ทำไมไม่ยอมบอกตั้งแต่แรกอะ
แล้วใครมันจะกล้าไปบอกอะกับคนมีเจ้าของแล้วอะ
ใครมีเจ้าของไม่ทราบ
หนูหมายความว่าไงอะ
ก็หมายความว่าหนูโสดไง หนูไม่ได้กลับไปคืนดีกับพี่เขา แล้วหนูก็รู้ตัวแล้วว่า หนูไม่ได้รักพี่เขาแล้ว
แล้วทำไมหนูไม่บอกพี่ตั้งแต่ทีแรก
หนูอ่ะจะบอกพี่ตั้งแต่ทีแรกแล้ว แต่พี่ไม่ยอมฟังไง พอกลับจริงๆ ก็มานั่งเศร้าอยู่ตรงเนี้ย
ใครเศร้าก็แค่ลมมันแรงอะแล้วมันก็เลยพัดให้ตาแห้งแค่นั้นแหละ
อ๋อเหรอ
เออแล้วทำไมหนูยังไม่กลับบ้านอีกอะป่านนี้พ่อไม่เป็นห่วงแล้วเหรอ
กลับ แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้ หนูแวะมาหาพี่ก่อน พี่ต้องสัญญานะ ว่าพี่จะรอหนูอ่ะ แล้วก็ห้ามเปลี่ยนไปด้วย ห้ามไปชอบคนอื่น แล้วก็ต้องสัญญาด้วย ว่าพี่จะชอบแค่หนูคนเดียว
แล้วพี่จะมั่นใจได้ไงอะว่าถ้าหนูกลับไปแล้วหนูจะไม่ลืมพี่อะบางทีหนูกลับไปแล้วเนี่ยหนูอาจจะไปติดใจคนในเมืองก็ได้นะแล้วก็ทิ้งพี่ไว้คนเดียว
หนูสัญญา หนูจะชอบแค่พี่คนเดียว
พี่ก็สัญญา